สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะเอา น้ำมันเครื่องไปให้พ่อนะคะ พ่อโทรมาบอกว่า โบเอาน้ำมันเครื่องมาให้พ่อแน่ว่าซั่นนะคะ เอาไปให้อยู่นาป้าคิดนะคะ <laughs> ข้างฝั่งคลอง ข้างฝั่งคลอง นั่นแหละค่ะ ก็ มากับเสี่ยนิกเสี่ยนกนะคะ น่าจะมีเสี่ยจอดด้วย นะคะ ก็มาสูบน้ำใส่นาพี่น้อง
ของใหม่
สูบน้ำใส่นาค่ะ ไปค่ะ ข้างคลองนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่อยเอา เดี๋ยวกลับมาค่อยเอานะคะ
ไม่ของเนี่ยบอ
ค่ะค่ะ เราก็มากับ หนูน้อยนะคะ น้องข้าวฟ่างนะคะ น้องข้าวฟ่างก็ โรงเรียนก็ยังเปิดอยู่นะคะทุกคนแต่โบก็ไม่ให้ลูกไปนะคะโบถามเสี่ยนกแล้วนะว่าให้ลูกไปโรงเรียนไหม แกก็บอกว่าไม่ต้องให้ไปเรียนหรอกก็เด็กน้อยอยู่ก็กลัวมันเป็นนั่นเป็นนี่นะคะก็เลย ไม่ให้ไปนะคะ สูบน้ำใส่นาพี่น้อง ยังไม่กินข้าวนะคะนี่ก็จะ8 โมงกับ9 โมงแล้วอะทุกคน โอ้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 จึงจึง โอ้สูบน้ำไปแบบไกลนะคะ ไปนานู่นเลยนาที่สองนารอบ สูบไปนาข้างบนนะคะ มา ลงมา เอ้ย ทีนี้ด้วย เออ โอ้โหท่อมีแต่ขี้ควาย อันนี้เป็นของป้านะคะเครื่องสูบนี่ เป็นของป้านะคะ อ่ะฟางอยู่บนข้างบนนี่ อยู่บนนี้เอออย่ามันโดนขี้แล้ว เดี๋ยวล้างให้ เดี๋ยวล้างให้ มันโดนขี้แล้ว
เอาไปให้เพียง เร็วเอาให้เขา
ข้อต่อข้องอ ตุกเลียตุก ตึ
โบโบยกนี่
อะ ยกกันไหน อยู่ไหมน่ะ มันคาย
อ่ะมา โอ้ ไกลไหมจอบไกลฉัน
ไปกับนุ่นเด้อ
ไปกับนุ่น
นุ่นมันร้อน
แล้วอาจารย์บีมา ให้มันเอาจารบีมาด้วยเด้อนิดนึงเอาใส่กระป๋องมา
มาไปกับนุ่นมา เออไปกับนุ่นมันร้อน ซื้ออันนี้มาให้ด้วย1 ขวด เนี่ย บ้านป้าแกน แล้วก็เอาน้องไปด้วยเอาจาระบี เอาจาระบีมาด้วยเด้อ แม่จะไปเอาเบียร์ ไปกับนุ่น ที่จังหวะ แดดร้อนนะคะ เอาเบียร์ไว้ให้กินมาสั่น อ๋ออันนี้ก็สูบเข้านาเราตัวนี้ นี่ก็สูบเข้านาเราเนาะ ไม่มีแก้วอ่ะ เอาเบียร์มา <laughs> ดูเสียเน็กลี แบกท่อไปโน่น พ่อก็พันท่อนะคะ อันนี้เราก็มานา แบบไม่ได้ตั้งใจมานา <laughs> แดดแบบอลังการ ผักบุ้งแบบหลาย ถึงกันแทนอ่ะ
รั่วอย่างนี้มันรั่วนะ
ยางในรถสิพ่อบ่ล่ะ
ฮะ
ยางในรถ
ไม่พอแล้ว พูดให้มันไม่รู้เรื่องดูเด้อมันรั่วให้ดู บันเกรงนี่แล้ว นี่ มันไม่ใช่รั่วน้อยๆนะ
โอ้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 
ทำยางรุ่มเด็ด มันด้อนเลยพอ
อันนี้ก็เป็นท่อของหมู่บ้านบ้างนะคะ
วัดไงล่ะ
เป็นท่อตัวเองด้วยนะท่อหมู่บ้านด้วยนะคะ สภาพมันก็ต้องแบบ ใช้หลายคนนะคะมันก็เลย สึกหรอไปตาม โอ้โอ้ตกเจอตกข้างหน้า เดียดพี่น้องเดียดคัก หมดแบบไร
อันนี้เราเป็นแค่มาโทร หมดกัดตัวเตร นี่กัดตัวเตรกัดหานี่เตรนี่ เตร ដាក់ត្រេះហើយខ្ញុំโทรឲ្យម៉ែนูโทรศัพท์สิទីហើយទីនៅត្រា
เจ้าเหลียวพอไปไหน
អូនេះ
<laughs>
ដាក់ มาก่อนวะ ដាក់